นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา
งานนี้พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
อาคันติมายะ
โอกาสดีครั้งสำคัญของชีวิตที่จะได้รวมสร้างบุญใหญ่ กุศลแรงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องรวมพิธีพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นโพธิสัตโตก้าวนาบารมีมงคลพระอาจารย์ผัดอริโยวัดนาทวีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สนับสนุนการศึกษาพื้นที่การศึกษาเขตสามจังหวัดสงขลาพิธีพุทธาภิเษกวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้ำให้ชัดสักทีก่อนที่พิธีพุทธาภิเษกวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา พระอาจารย์ผัดอริโยประธานฝ่ายสงฆ์ด็อกเตอร์คุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยาประธานฝ่ายคฤหัสถ์ด็อกเตอร์ประสิทธิ์นูกุงประธานฝ่ายดำเนินการจัดสร้างด็อกเตอร์กมลรอดคายรองประธานฝ่ายคฤหัสถ์พระเกจิอาจารย์ดังพุทธคุณครั้งทั่วภาคใต้รวมปลุกเสกอธิษฐานจิตนำโดยพระครูสุวัฒนาภรณ์พระสามตาอาจารย์ผัดอริโย โอกาสทองบนเส้นทางบุญมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสามารถร่วมงานฟรี ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสมาสร้างกุศลสายปัญญาเพื่อเป็นเข็มทิศนำพาสู่ความก้าวหน้ารุ่งเรืองของชีวิตงานนี้พลาดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะโม โพ ธิสัตโต
ไม่ได้ไม่ได้
อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต